ของมาส่งแล้วจ้า สูตรน้ำยาซักผ้า วันนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ มีหลายสูตรมาก วันนี้ก็จะทำกลิ่นดาวนี่สีชมพูก่อนนะคะ แล้วก็ บีชสีฟ้าค่ะ เริ่มทำกันเลยจ้า อันดับแรกเติมน้ำเข้าไปเลย น้ำจำนวน 12.5 ลิตรนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ พอใส่เสร็จแล้วเราก็ตามไปเลยจ้ะ สารเพิ่มฟอง ใส่เข้าไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งรอไว้เลยค่ะ คนๆจนละลายให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เตรียมหัวเชื้อแชมพูค่ะ N70 เทลงไปเลย บีบให้หมดนะคะ อย่าให้เหลือ ต่อกันด้วยสารขจัดคราบสูตรเข้มข้น F50 นะคะ ก็เทลงไปผสมกันเลย แล้วก็ผงข้นหรือเกลือบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ใส่ลงไปเลย เทให้หมดเลยที่เขาเตรียมมาให้เราก็ใส่เข้าไปเลยแล้วต่อด้วยกลิ่นน้ำหอม และก็สารกันบูด พอเทเสร็จแล้วเราก็คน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 ให้ส่วนผสมเข้ากันเลยนะคะ คนจนเหนียวเลย แล้วก็คนไปเรื่อยๆ คนให้เข้ากันเลยนะคะ แบบนี้เลย คนไป คนๆแล้วมันก็จะหนืดๆนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ พอคนคนละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ตั้งทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ เนื้อก็จะเนียนแบบนี้เลย เดี๋ยวเราตั้งทิ้งไว้เลยค่ะ 15 นาที ตั้งคู่กันไว้เลย เดี๋ยวเราไปรอเวลาก่อน 15 นาที แล้วเรากลับมาดูกันนะจ๊ะ
นะคะเมื่อเราพัก 15 นาทีเราก็เอาทั้งสองอย่างนี้มารวมกันเลยค่ะ แล้วก็คนๆๆๆให้เข้ากันเลยนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ พอกวนเป็นเนื้อเดียวกันก็จะมีความหนืดของเนื้อผงซักฟอกนะคะ ก็กวนไปเลยจ้าแบบนี้เลย เราก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเหนียวเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลย แล้วเราก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งและก็ตามด้วยสี เราก็เทสีผสมใส่ลงไปเลย
น้ำยาซักผ้าของเราวันนี้ก็ทำ2สูตรนะคะ สูตรบีทกับสูตรดาวนี่จ้านะคะ
เลยนะ
ใส่สีตามชอบได้เลยค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะเนาะ เนี่ยสีนี้กำลังสวยเลย แต่คนกวนบอกว่าใส่อีกใส่อีกอ่ะใส่เข้าไปจ้ะ ทีนี้ก็คนเลย เหมือนขนมชั้นเลย กวนเข้าไปเลยค่ะ กวนเข้าไปกวนเข้าไป พอกวนเสร็จแล้วได้ที่ไม่มีฟองก็เอามากรอกใส่ขวดแบบนี้พร้อมใช้เลยนะคะ พอเทออกมาก็จะเป็นสี สวยแบบนี้เลยจ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มของเรา